เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาลุยงานเคลียร์ลิ่งกันต่อนะครับ ก็คลิปที่แล้วเราเอ่อสต็อกดินเรียบร้อยนะครับสต็อกดินไว้เก็บไว้เอ่อ เอ่องานสุดท้ายครับผมสต็อกดินเก็บไว้งานสุดท้ายเพราะว่างานสุดท้ายมีมันมีเอ่อเทดินถมด้วยไงนะครับผม เราก็เลยสต็อกไว้ขี้เกียจไปซื้อครับผมไม่อยากเสียตังค์นะครับผม <laughs> ขี้งกขี้งกอ่าโอเคเงินตั้งเยอะงกทำไมวะโอเคเราจะเอาถังขยะตัวนี้ลงมาผมมาลงมา โอ้โหลงมาผมลงถังขยะบ้าบออะไรไปอยู่ด้านบนนั้นเออลงมานี่มานี่อืม มานี่มานี่น้องมานี่โอเคมานี่ดึงถอยมานี่ตึ๊ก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 มันไม่มาป่ะ เออมันไม่มาป่ะเอาไงดีวะอ๋อมันต้องทำแบบนี้ครับผม ว่าเราเราจะไม่ยกครับผมเราจะไม่ยกนะครับโอ้ยไม่โดน เราจะไม่ยกนะผมเพราะว่ามันมันไม่ใช่เราอ่ะ ถ้ายกมันไม่ใช่เรานะผม เออ สังเกตได้ว่าผมถ้าผมไม่ยกได้ผมจะไม่ยกนะครับไองานงานพวกนี้ผมจะไม่ไม่ค่อยยกนะครับ มันไม่สนุกนะผมมันไม่สนุกมันต้องทำแบบนี้มันถึงจะท้าทายผมมานี่ เออนี่มานี่ เออโอเคมานี่ไปเรื่อยๆเออ ทำไมมันทำไมมันไม่มาฝั่งนี้อ่ะมานี่เออมาฝั่งมาฝั่งนี้หน่อยน้อง เฮ้ยชิบหายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะตกหลุม <laughs> มันจะตกหลุมมันจะตกหลุม มันจะตกหลุมได้นะเนี่ยมันจะตกหลุมได้นะเนี่ย เดี๋ยวดึงดึงมานี่ก่อนดึงมานี่ก่อนเออมานี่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  มานี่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 เออมานี่มานี่เอ้ยหนอมานี่มานี่ มาโอเคเดินหน้าเดินหน้ามาไป เออเราไม่ค่อยเจอนะงานแบบนี้เราไม่ค่อยเจอนะ เจอแต่งานบ้าบออะไรก็ไม่รู้ เออภาคภาคสามมีนะภาคสามมียกหินนะ โอ้โหมานี่มานี่ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่งเดินผิดเดินถูกอะไรวะ โอเคไปมานี่ คือมานี่เออแล้วก็แล้วก็บังคับมันไปฝั่งนู้นโอเคเรียบร้อยครับผม แล้วเราก็ชนมันไปเลยเปี้ยงโอ้โหไม่ไปอือตั้งวงไกลๆเปี้ยงนี่ครับผม โอ้ย เปี้ยงโอ้โหไม่โดนอีกอะไรวะ เปี้ยง ตั้งวงไกลๆตั้งวงไกลๆวืดเปี้ยงโอ้โอเค โอ้โหไปได้อยู่ไปได้อยู่โอ้ยเปี้ยงเพลินดีผมเพลินดีนะงานแบบนี้นะ เปี้ยงโอ้โหเดี๋ยวผม เสียอย่างเดียวมันไม่มีมุมมองในรถนี่แหละเออ มันดูไม่ถนัดโอ้ยอย่ากลับไปอย่ากลับไป อืมไปเยี่ยงโอเคไปได้แล้วไปเยี่ยงโอเคโอเคเราไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวไปเอาฝั่งนู้นก่อน อือแล้วกล่องบ้าบออะไรมาอยู่ตรงนี้อีกเนี้ย เออกล่องบ้าบออะไรเนี่ยไปไปไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นไอ้น้องไปฝั่งนู้น ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นโอ้โห ไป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  ไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้นเออไปฝั่งนู้นดิ นะผมไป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  นี่ไปไปไปน้องไปเออมันต้องงี้นะผม เออมันต้องทำตามคำสั่งอย่างงี้นี่มันต้องทำตามคำสั่งเอ้ยไปดิ ไปดิเออมันต้องงี้ดิน้องแม่ ทำตามคำสั่งพี่นะผม เดี๋ยวพี่ให้ขนมกิน <laughs> โอเคมีมีให้ขนมเอ่อมีให้ขนมไอ้นี้ด้วยนะ ไปดิไปดิ ไปดิโอเค ไปเราเดินเดินไปครับผม ตึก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 เดินไปเดินไปเดินไปตึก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 เออเป็นงานเคลียร์ลิ่งอย่างดีเลยครับผม อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนทำไมมันขึ้นไม่ได้วะ แล้วก็เดี๋ยวเอากลวยตัวนี้ไปด้วยครับผมเอากลวยตัวนี้ไปด้วยนะ อ๋อผมชอบงานแบบนี้นะครับอืมอืมอืมยกยกมาได้เลยเหรอ มันจะยกมาได้เลยเหรอมันไม่ใช่นะมันมันไม่ใช่แล้วไม่ใช่กลวยบ้าบออะไรกลวยตั้งใหญ่ นะกลวยจราจรอะไรเนี่ยฮะ ไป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  กลวยใหญ่กลวยเล็ก กลวยกลวยใหญ่กลวยเล็กไม่ไม่สนใจนะผม สนใจแค่ว่าต้องไปฝั่งนู้นนะครับ ก็เหลืองานเท่านี้ครับผมเหลือสองสามก้อนนี่แหละนะครับสี่ก้อนนะครับ โอเคเราก็จะดันไปแล้วผมไป ไปดิน้องไปดิ อ่าไปน้องไปโอ้โหเดินผิดอีกแล้วไปอือโอเคโอเคมันดันไปได้เอามันดันเราทำไมเนี่ยเอา อย่างวะ มันดันเราทำไมเมื่อกี้ ไม่เอาดีไม่เอาดีไม่ไม่ดันไม่ไม่ดันคืนดิน้องไม่ดันคืนดิ ไม่ดันคืนดิไม่ดันคืนดิอืม มามามาลุยกันต่อผมป๊าบโอ้โหมันนิ่งเลยว่ะ ป๊าบมันนิ่งเลยว่ะเอ่อคือมันต้องสุดจะทนจริงๆนะผมถึงจะยกนะครับงานงานแบบนี้นะ มันต้องสุดๆจริงๆอะแบบว่ามันติดมันอะไรมันทางตันมันอะไรผมถึงจะยกจริงๆนะ ไม่งั้นผมไม่ยกนะครับ โอ้โห งานเคลียร์ลิงครับผมไปดันไป ตึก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 แล้วมันดันมันมันดันเราทำไมวะ มันดันเราทำไมเนี่ยฮะ ไปดันไปดันไปโอ้มึงมันหนักขนาดนั้นเลยเหรอ อือดันไปดันไป ไปดิไอ้น้องไปดิเออโอ้โหโอ้โหนิ่งเปี้ยเลยโอเคโอเคเดินดันก็ได้ผมเดินดันก็ได้ไม่มีไม่มีปัญหาไม่มีปัญหาเดินดันก็ได้ไม่มีปัญหานี่ผมเดินดันไปแล้วผมเนี่ยมันก็จะดันกันไปเรื่อยๆนะไม่มีปัญหาผมว้าวเดี๋ยวถอยมาก่อนถอยมาก่อนโอเคเราจะดันดันเข้านะครับอ่าไปเดินดันไปดิเอ๊ะตัวนี้มันดันยากชิบหายเลยกวยกวยบ้าบอเนี่ยดันยากจริงนะโอ้มันดันยากกว่าถังขยะอีกนะเนี่ยโอเคดันยากเหรอดันยากเหรอได้ข่าวว่าดันยากใช่ไหมได้ข่าวว่าดันยากใช่ไหมได้ข่าวว่าดันยากใช่ไหมเอาถังขยะไปด้วยถังขยะไปด้วยเออไปอย่างเนี่ยถังขยะถังขยะยังดันง่ายกว่านะครับนี่เนี่ยเห็นไหมเออนี่เออมันต้องมันต้องแบบนี้ดิน้องเออดันไป <laughs> สนุกชิบหายเลยว่ะดันไปไปเออโอ้โหสองอันคงไม่ไหวครับผมเพราะว่าถังขยะหนักครับผม <laughs> ถังขยะหนักเกินแมคโครดันไม่ไหวมันมีแบบนี้ด้วยเหรอวะโอเคเราจะเดินดันไปเลยครับตึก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 ดันไปเลยโอเคเรียบร้อยเข้าจุดแล้วก็เหลือสองอันใช่ไหมนะผมก็เหลือสองอันครับผมเหลือไอ้ลูกเอ่อนิมิตบนนั้นแล้วก็เหลือกล่องไอ้ตัวนี้ <laughs> มีลูกนิมิตด้วยนะครับอ๋อลูกนิมิตนี่ตักมาได้ไหมผมอยากตักเหลือเกินนี่ตักมาได้ไหมมานี่ไอ้ดิไอ้ลูกไอ้ไอ้กล่องกล่องนะผมกล่องไอ้ไอ้นี่ไอ้นี้เป็นกล่องนะไม่ใช่ลูกนิมิตนะอันนี้เป็นกล่องกล่องบ้าบออะไรก็ไม่รู้นะโอเคโอ้ยทำไมมาง่ายจังอ่ะเอ่อกล่องตัวนี้มันไม่ไม่ค่อยหนักครับผมมันก็เลยมาง่ายนะอืมโอเคเราก็จะทำเป็นแบนแบบนี้แล้วก็ลากไปแล้วผมลากไปเลยครับผมลากไปเลยโอ้โหทำไมมันมันไม่ไปอ่ะลากไปเลยครับผมปึ๊บปึ๊บลากไปเลยเออโอเคเรียบร้อยอ๋อเข้าไปอีกหน่อยดิอ๋อมันต้องเงี้ยมันต้องเงี้ยโอ้โหนี่ผมมาเหลืออีกหนึ่งก้อนนะผมเหลืออีกหนึ่งก้อนเหลืออีกหนึ่งก้อนมาโอ้ยมีโต๊ะนั่งด้วยว่ะเหลืออีกหนึ่งก้อนมานี่มานี่มานี่หนูมานี่อ่าเหยียบเหยียบได้ไหมนี่เหยียบไม่ได้ว่ะมานี่มานี่มานี่โอ้ยไปอยู่ทำไมบนนั้นลงมาลงมาลงมาโอ้โหมันไม่ถึงว่ะทุกคนมันไม่ถึงนะมันไม่ถึงมันไม่ถึงเดี๋ยวผมเดินผิดเฮ้ยมันไม่ถึงนะครับโอเคเอาใหม่เอาใหม่ก้อนสุดท้ายแล้วก้อนสุดท้ายแล้วนะครับเราอาจได้กี่นาทีแล้วเนี่ยแปดนาทีแล้วโอเคน่าจะพอดีแหละนะครับไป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  เดินขึ้นได้ไหมเนี่ยอ๋อเดินขึ้นไม่ได้เหรอ อ๋อทำไมวะ โอเคลงได้แล้วผมลงได้แล้วนะมานี่มานี่เออมานี่มานี่ มานี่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 เดี๋ยวเอาขนมให้มานี่มานี่ เป็นการหลอกล่อที่ดีมากครับผม หลอกล่อของนะครับ โอเค ป๊าบ มานี่มานี่เออมานี่เออมานี่ดิ มายากอยู่นะมายากอยู่นะ มายากอยู่นะมายากอยู่นะเดี๋ยวเดินต้องเดินโอ้ยเดินผิดเดินถูกเอาเราโอ้โอเคโอเคนี่มันเดินมาอยู่มามาตามเราอยู่นะครับผม ไว้ โอเคเรียบร้อย ไหนลงกลเราแล้วอ๋อไหนลงกลเราแล้วแฟบอือนี่ครับผม โอ้โห แฟบโอ้โห นายลงกลเราแล้วอ๋ออ๋ออ๋อ อืมไป ไปดิไอ้หนู อ๋อเราเราต้องเดินช่วยผมโอเคเรียบร้อยครับผม เรียบร้อยภารกิจเสร็จสิ้นครับผม เอาดันเข้าไปดิน้อง เรียบร้อยครับภารกิจเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยครับผม แล้วก็แมคโครเดินออกจากบริเวณนี้ครับผมก็เป็นว่าเสร็จพิธีนะ ที่จริงเราต้องไอ้นี่เออเอาเดินผิดอีกอะไรวะ ที่จริงเราต้องเคลียร์ลิงก์ทั้งหมดเลยนะแต่ว่าเกมมันเขาย่อมาให้แล้วนะครับ คือภารกิจเกมเขาย่อมาให้แล้วนะครับก็เลยเออเราก็เลยได้ทำเพียงแค่นี้นะครับ เอาแล้วกล่องนี้มันจะไปตามผมเลยเนี่ยฮะ มันจะไปตามผมเหรอเออคงไม่หรอกมั้ง โอเคผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาทุกคนไปก่อนนะครับผม ก็ถึงเวลาสมควรแล้วครับก็ ก็ลาทุกคนกันไปก่อนนะครับผมมาดูกันเปลี่ยนแปลงกันนะผมแต่ละแทน โล่งจงโปงผมว่าแล้วไง อ๋อต้องไปเกรดดินอีกครับผมโอเคโอ้ทุกคน ต้องเกรดดินแล้วก็เอ่อบดนะครับผม โอ้โหแล้วก็ลาดปูนนะครับผมแล้วก็ยกเอ่อเริ่มโครงทำโครงนะครับผมโอเค สำหรับคลิปนี้ก็ลาทุกคนไปก่อนนะครับผมก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ